สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับผมหมอแมวในช่อง DocMaw Channel และสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับการลบข้อมูลล้างข้อมูลโดยที่ข้อมูลในเครื่องของเราไม่เสียหาย และเรายังสามารถที่จะคืนพื้นที่หน่วยความจำให้กับ iPad ของเราได้ด้วย วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โดยเข้ามาที่ตั้งค่าไปที่ทั่วไป จากนั้นให้มาที่พื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPad ครับ โดยเมนูพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPad นะครับ ทางด้านบนก็จะเป็นพื้นที่ของ iPad ของเราที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ถูกใช้ไปนะครับ โดยจะมีการแบ่งไว้อย่างชัดเจนว่าใช้ไปกับแอปเท่าไหร่ ใช้ไปกับรูปภาพเท่าไหร่ อยู่บน iCloud เท่าไหร่นะครับ พวกสื่อเป็นเท่าไหร่ ข้อความต่างๆมีเท่าไหร่ แล้วก็พื้นที่ที่เหลืออยู่เท่าไหร่ ซึ่งสำหรับวิธีแรกนั่นก็คือการอัพข้อมูลขึ้นไปไว้ใน iCloud ของเรานะครับ โดยการเปิดใช้งาน iCloud ซึ่ง Apple ก็ได้ให้เรามาฟรีถึง5 GB นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าการใช้งานมันก็ไม่พอแน่นอนนะสำหรับเรื่องของการ backup ข้อมูลต่างๆ ซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายมากนะครับ เมื่อเราเปิดการใช้งานนะครับ รูปภาพและไฟล์ข้อมูลต่างๆ ก็จะถูกอัพไปไว้ใน iCloud ทั้งหมดนะครับ ข้อดีก็คือว่าไฟล์ตัวนี้จะไม่หายไปไหน และสามารถที่จะ sync ข้อมูลให้กับเครื่องอื่นๆได้ แต่ข้อเสียนั่นก็คือเมื่อเราจำเป็นจะต้องดาวน์โหลดข้อมูลจำนวนมากๆ หรือต้องการจะใช้ข้อมูลเร่งด่วนนะครับ ถ้าหากไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถที่จะดึงข้อมูลได้ แล้วก็การดึงข้อมูลก็จะกินเวลาพอสมควร นี่จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของ iCloud ครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ iPad ของเรามีพื้นที่ในการที่จะเก็บข้อมูลเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญก็คือตัว iCloud เนี่ยเรายังสามารถที่จะอัปเกรดพื้นที่ข้อมูลได้ด้วย โดยเราจำเป็นที่ต้องเสียเงินเป็นรายเดือนนะครับ เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท รายละเอียดก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะใช้การ backup ข้อมูลโดยใช้ iCloud แต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ครับ เพราะว่า iPad ผมความจุเยอะพอสมควรอยู่แล้ว และสำหรับวิธีต่อมาในการที่จะคืนพื้นที่ให้กับ iPad ของเราก็คือการเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่เครื่องนะครับ มันจะประมวลผลนะครับว่าแอปพลิเคชันตัวไหนของเรานะครับ ที่มันไม่ค่อยได้ใช้งานเป็นเวลานานๆ โดยการที่จะเอาแอปที่ไม่ได้ใช้นั้นออกไป ซึ่งวิธีการนี้มันไม่ใช่การลบแอปซะทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นการลบข้อมูลตัวแอปออกไป แต่ยังเหลือรูปแบบของโปรไฟล์รหัสผ่านอะไรเอาไว้อยู่ วิธีการใช้งานก็ง่ายครับ แค่คลิกที่เปิดใช้งาน มันก็จะขึ้นหมายถูกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนใจนะครับ แบบว่าแอปพลิเคชันเราไม่อยากจะให้มันจัดการเอง แต่เราต้องการที่จะทำเองนะครับ เราก็สามารถที่จะทำเองได้โดยการเลื่อนไปหาแอปพลิเคชันของเราที่เราต้องการจะ ทำการเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก ยกตัวอย่างเช่นเกม Voca Voca ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เราก็เลือกเข้าไป ดูเห็นไหมครับ ขนาดตัวไฟล์เนี่ย 1.03 กิกะไบต์เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับ เราต้องการจะคืนพื้นที่ให้กับ iPad ของเรา ก็เพียงแค่เลือกนะครับ เอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก หรือถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นอีกแล้วนะครับ เราก็ เลือกที่ลบแอป มันก็จะลบแอปทิ้งไปเลยถาวร ซึ่งข้อแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ก็คืออันบนเนี่ยก็คือเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกเนี่ยจะยังคงเหลือรูปร่างของตัวไอคอนไว้บนหน้าจอรวมไปถึงข้อมูลการล็อกอินต่างๆ ไม่ว่าจะล็อกอินด้วยอีเมลหรือว่า Facebook นะครับ มันก็คือมันจะยังอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเราลบแอปทิ้งไปเนี่ย เมื่อเราต้องการที่จะเล่น ต้องการที่จะใช้งานใหม่เนี่ย เราโหลดเข้ามาเราก็จะต้องไปลงทะเบียนใหม่ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกกับลบแอปนะครับ ลองเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกดีกว่า เอาออกไปเลย นี่ เราก็เลือกแบบนี้ครับ รอสักครู่ นี่ มันก็จะ ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ จะสังเกตเห็นไหมครับว่ามีรูปเมฆพร้อมลูกศรชี้ลงอยู่ข้างๆตัวไอคอน แล้วก็ข้อมูล 1.03 กิกหายไปละ จะเหลือแค่คำว่าติดตั้งแอปอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อเราต้องการที่จะเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งทำยังไงนะครับ ก็เพียงแค่ ใช้นิ้วนะกดไปที่ไอคอน ที่อยู่บนหน้าจอ iPad ของเราแบบนี้ครับ เมื่อจิ้มเข้าไปนะครับ ตัวเกมก็จะทำการดาวน์โหลด โดยอัตโนมัติ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกฟังก์ชันนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่ App Store ตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูตรงที่คำว่าเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออก เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ วิธีต่อมาก็คือตรวจดูวิดีโอส่วนตัวใน iPad ของเรานะครับ ในอุปกรณ์ของเราบางทีเนี่ยมันก็มีคลิปวิดีโอเก่าๆนะครับ ที่เราไม่ได้ดูแล้วนะ แล้วก็ยังไม่ได้ลบทิ้งนะครับ เราก็สามารถที่จะมาตรวจสอบดูได้ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เลือกเข้าไป มันจะมีคลิปวิดีโอของเรานะครับ ขึ้นมาให้เราได้เลือกนะ มีพร้อมกับขนาดของไฟล์นะครับ โอ้โห เยอะมากเลยนะครับ หลายกิกมาก ซึ่งแน่นอนว่าบางอันผมก็ไม่ได้ใช้งาน บางอันผมก็ไม่ได้ดูมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่มันก็ยังคงเป็น หน่วยความจำที่ยังค้างเครื่องอยู่ วิธีการนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเลื่อนดูแล้ว คลิปวิดีโอไหนที่เราไม่ดูแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่เลือกที่แก้ไขครับ จากนั้นก็ไป เลือกคลิปวิดีโอที่เราไม่ต้องการดูแล้ว แล้วก็ลบทิ้งไปเลย เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถคืนพื้นที่ให้กับ iPad ของเราได้แล้วครับ เยี่ยมจริงๆ วิธีต่อไปนะครับเข้าไปที่ แกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วก็ไปเลือกดู ข้อมูลที่อยู่ภายในเครื่องของเรา ว่ามี อะไรนะครับที่เราไม่ได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ หรือรูปภาพต่างๆนะครับ ซึ่งบางทีเราเก็บไว้นานมากๆ แล้วเราก็ไม่เคยได้ใช้ไม่ได้ลบมันทิ้ง อย่างเช่น อันนี้เป็นเกม ROV ที่ผมอัดทิ้งเอาไว้นะครับ เรา อะไรที่เราไม่ใช้เราก็มาลบทิ้งนะทุกคน แล้วเมื่อลบไปแล้วนะครับ เราก็เข้าไปตรงที่เพิ่งลบล่าสุดเท่านั้นนี้นะ เพื่อที่จะลบแบบถาวรไปเลย นะครับ เมื่อลบถาวรไปแล้วเราก็จะได้หน่วยความจำของเครื่องคืนนะครับ แบบนี้ วิธีต่อมาจะเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนั่นคือแอปพลิเคชัน Line สำหรับใครที่เล่น Line นะครับ Line เนี่ยมันจะมีการรับส่งข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่องแชทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อความหรือคลิปวิดีโอเนี่ย ซึ่งบางทีไอ้ข้อความตัวเนี้ยมันเยอะมากจนเกินไปนะครับทำให้กินหน่วยความจำของเครื่อง ใครที่ใช้ Line มาแล้วเป็นเวลานานแล้วไม่เคยมาลบเลยเนี่ย บางคนเนี่ยกินหน่วยความจำภายในเครื่องเนี่ย3กิก4กิก ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ ไอ้พวกข้อมูลไฟล์ขยะไฟล์ cache เนี่ย แล้วเราจะลบออกยังไงมาดูนะครับ เข้ามาที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่าครับ จากนั้นไปที่แชท แล้วก็เลื่อนหาเลยฮะ หาคำว่าลบข้อมูลครับ มันก็จะมีข้อมูลของการลบข้อมูลให้เราได้เลือกนะครับ ก็จะมีข้อมูล cache มีรูปภาพ มีข้อความเสียง แล้วก็มีไฟล์ หรือประวัติการแชททั้งหมด ซึ่ง มันก็จะ เลือกให้กับเรานะครับ อยู่ที่เราจะเลือกนะ อันนี้ก็คือสมมุติว่า ในช่องแชทของเราเนี่ยยังมีรูปภาพมีไฟล์ที่จำเป็นอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องลบนะครับ ก็เก็บเอาไว้ก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็น นะเราต้องการจะล้างทั้งไลน์เลยเราก็เลือกที่จะลบได้เลยนะครับ ส่วนตัวหลักที่ผมแนะนำให้เลือกก็คือข้อมูล cache ซึ่งตัวนี้มันจะเหมือนไฟล์ขยะที่ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานของเครื่องสักเท่าไหร่นะ ก็คือลบไปก็ไม่เสียหาย ผมจะเลือกลบที่ข้อมูล cache นะครับ ก็เลือกไป แบบนี้ นี่ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการเรียกคืนพื้นที่ให้กับ iPad ของเรา หวังว่าวิธีการที่ผมได้แนะนำไปนะครับ จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ และถ้าหากว่ามีวิธีไหนที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านใต้คลิปเลยนะครับ และเช่นเคยครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องของเรา และก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมอแม่ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ